ดูลูกใบตองสิครับ ดกมาก กองกันอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio ครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมากๆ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 ที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ จำตอนนั้นได้ไหมครับ ที่ผมทำรีวิวนกฟอพัสออกไข่ตั้งหกฟองนะครับ ตอนนี้นะครับเขา เขา ฟักออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับว่าลูกเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเขาจะตกใจขออนุญาตก่อนนะครับ ใบตองขอเข้าไปหน่อยนะ เอ้ยไม่สิครับ ขอดูลูกหน่อยนะ เวลาอัดคลิปให้ดูลูกทีไรพูดว่า ขอเข้าไปหน่อยทั้งนั้น นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลูกเขายังเป็นตัวแดงๆอยู่เลย <laughs> เอาไว้ตองอ้าปาก ลูกเขาอ้วนมากเลยนะครับ มาช่วยกันนับสิครับว่า ลูกเขาเนี่ยมีกี่ตัว ก่อนอื่นนะครับ ต้องให้ใบตองถอยหลังก่อน เขาห่วงลูกเขามากมากนี่นะครับ
เอามาตอนนี้นะครับมา
ตอนนี้นะครับ ใบตองถอยละ หนึ่งว้าย หนึ่งสองสามสี่ เอาใหม่ดีกว่า งั้นผมต้องยอมโดนกัดแล้วครับหนึ่งสองสาม เอ้ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก หกตัวจริงด้วย นี่ผมต้องยอมเสียสละ นิ้ว เห็นไหมครับ ลูกของใบตองทั้งหกตัวอ้วนๆกันหมดเลยนะครับ คุณแม่ลูกดกอย่างเงี้ย ต้องทำอาหารเสริมให้เขานะครับโอ๊ย ลืมไปใบตองกัด คุณแม่ลูกดกอย่างเงี้ย จะต้องบำรุงด้วยอาหารนะครับ แล้วผมเคยไปฟังรายการนกฟอพัสมานะครับ เขาบอกว่า ถ้ามีลูกหกตัวเนี่ย ก็ควรที่จะเอาออกมาช่วยเขาเลี้ยงนะครับ ไม่อย่างนั้นพ่อแม่เขาเนี่ยจะเลี้ยงไม่ไหว แล้วตัวที่เล็กๆเนี่ยครับ ก็อาจจะไม่ได้กินอาหารอย่างทั่วถึงนะครับ แล้วก็อาจจะโดนเหยียบตาย ใช่ไหมอาจารย์ ยิ่งเขาเป็นพ่อแม่มือใหม่ด้วยจะต้องเอาออกสักประมาณสามตัว จริงๆเขาให้เอาออกสองตัวนะครับ แต่ผมเผื่อให้อีกหนึ่งตัว ผมจะเอาแต่สีสวยๆออกมาเลี้ยงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังเอาเขาออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังเป็นตัวสีแดงๆอยู่ ยังไม่มีขนหนามหรือขนพายเลยนะครับ แต่ เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็น ปีกของตัวหนึ่งเนี่ยเริ่มมีขนหนามใกล้จะแทงออกมาแล้วนะครับ เนี่ยมาดูสูตรอาหารที่ผมใช้บำรุง นกฟอพัสของผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยอยู่ในจานนี้ สูตรอาหารนี้นะครับ ผมเคยทำตอนลูกนกเลิฟเบิร์ดไม่ยอมกินอาหารลูกป้อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูที่ปุ่มตัวไอได้นะครับ สูตรอาหารครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นกะเพราขนมปังโฮลวีตเมล็ดข้าวฟ่างเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กนะครับ เมล็ดทานตะวันข้าวโอ๊ต และที่เพิ่มเติมมานั่นก็คือแคลเซียมอัดก้อนนะครับ แล้วก็มีไข่ผงสองอย่างนี้แหละครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แคลเซียมเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไปทั้งก้อนเลยนะครับ แต่ผมจะขูดขูดเอานะครับ ไข่ผงเนี่ยผมเคยทำตอนคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูที่ปุ่มตัวไอได้นะครับ มีเสียงนกมาแทรกอย่างเช่นเคยนะครับ เอาส่วนผสมนะครับ มาหั่นก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ บางอย่างเนี่ยไม่ต้องหั่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นเมล็ดข้าวฟ่าง อันใหญ่และอันเล็กเลยนะครับ เพราะว่าเขาอันเล็กอยู่แล้ว ไข่ผงก็ไม่ต้องหั่นนะครับ เพราะเขา เป็นผงอยู่แล้วครับ <laughs> นี่นะครับที่หั่นแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ น่ากินไหมครับ ทีนี้นะครับผมก็จะเอาแคลเซียมเนี่ยขูดลงไปเลย แคลเซียมเนี่ย จะเอาไปบำรุงใบตองแล้วก็ลูกๆของเขานะครับ กระดูกจะได้แข็งแรง แล้วใครอยากจะให้เขากินอะไรเนี่ย ก็ผสมลงไปได้นะครับ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำร้อนลงไป เห็นไหมครับ สีขาวๆเลย <laughs> ทีนี้ก็ เทน้ำร้อนเลย ลองคนดูก่อนว่าพอไหม น่าจะพออยู่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วย ถ้วยนี้นะครับ แล้วเอาไปป้อนอัญชันกับใบตองกันเลยดีกว่าครับ ใส่ถ้วยไว้ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ให้ อัญชันกับใบตองกันเลยดีกว่านะครับ อัญชันเนี่ยชอบมาก แค่ใส่ไว้เดี๋ยวเขาก็วิ่งมากินแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาชอบมากเลย แล้วก็กินอย่างอร่อยอร่อย อัญชันเนี่ยจะชอบมากเลยนะครับ เห็นไม่ได้ จะต้องวิ่งมากิน ดูน้องเขาอร่อยมากเลยนะครับเนี่ย กินแล้วเอาไปป้อนใบตองนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปป้อนใบตองกันเลยนะครับ เพราะว่าใบตองไม่ออกมากิน ใบตอง ขอป้อนข้าวหน่อยนะ ใบตอง ตอนที่เขาฟักไข่เนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าผมกลัวเขาไม่ได้กินอาหาร นี่นะครับตัวใหญ่ๆครับเอ้ยโดนกัดเฉยตัวใหญ่ๆนะครับ เขามีขนหนามแล้วนะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นนะครับ ดูลูกใบตองสิครับดกมากกองกันอยู่ตรงนั้น มีอาหารบำรุงแล้วก็ต้องมีอะไรต่อครับอืม อ่าอ๋อใช่แล้วครับอาหารเสริมนี่เลยนะครับเป็นดอกบานเวทโรยป่าแล้วก็กะเพรา เดี๋ยวผมจะใส่ให้เข้าเลยนะครับ อ่า อ่ะ อัญชัน กินได้แล้ว แล้วก็ให้ซีบีกับสาคูด้วยนะครับ สาคู เดี๋ยวถ้าลูกเขาโตแล้วผมก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะครับว่าลูกเขาเนี่ยเป็นสีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย